สวัสดีครับเอ่อวันนี้มีประเด็นร้อนที่น่าจับตากันนะครับ เรื่องที่ว่าวิกฤตพลังงานโลกรอบใหม่เนี่ยกำลังจะมาจริง ๆ หรือเปล่า วันนี้เราจะมาลองคุยกันเจาะลึกข้อมูลจากบทวิเคราะห์ที่เราได้มานะครับ ดูว่าสถานการณ์พลังงานโลกเป็นยังไง แล้วมันจะกระทบไทยแค่ไหนยังไงบ้าง เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจเอ่อสาเหตุ ความเสี่ยง แล้วก็แนวทางรับมือกัน เอาละครับ มาลองดูกันครับ จากข้อมูลที่เรามีนะครับ อะไรเป็นปัจจัยหลักๆ ที่ทำให้คนกังวลเรื่องวิกฤตพลังงานรอบใหม่ครับ เห็นว่าตะวันออกกลางนี่เป็นเรื่องใหญ่เลย
ใช่ค่ะ คือบทวิเคราะห์ชี้ไปที่ความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเลยค่ะ อันเนี้ยมันเพิ่มความเสี่ยงมากๆ กับเส้นทางขนส่งน้ำมันสำคัญ อย่างช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยค่ะ
ครับ ช่องแคบฮอร์มุสนี่สำคัญมาก
ใช่ค่ะ เป็นจุดที่น้ำมันเยอะมากๆ จากตะวันออกกลางต้องผ่าน ถ้าเกิดเอ่อถ้าอิหร่านปิดช่องแคบนี้ขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย บทวิเคราะห์เขาประเมินเลยนะคะว่าราคาน้ำมันดิบอาจจะพุ่งไปถึงร้อยหรือ ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลได้เลย
โอ้โหร้อยห้าสิบเลยนะครับ
ค่ะ แล้วสิ่งที่น่ากังวลกว่าตัวเลขนะคะ คือความเร็วในการขึ้นของราคา คือถ้ามันขึ้นแบบพรวดพราดเร็วๆเนี่ย ผลกระทบต่อเศรษฐกิจมันจะรุนแรงกว่าการที่มันค่อยๆขึ้นนะคะ
อ๋อ ครับ เข้าใจได้
ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องนโยบายของกลุ่ม OPEC Plus ด้วยนะคะ
ครับ กลุ่มประเทศผู้ผลิตน้ำมัน
ใช่ค่ะ กลุ่มนี้เขาก็มีอิทธิพลเยอะกับการผลิตน้ำมันโลก แม้ว่าอาจจะมีการปรับเพิ่มกำลังการผลิตบ้าง แต่ก็ยังมีความไม่แน่นอนอื่นๆ อีก เช่น เศรษฐกิจโลกที่อาจจะชะลอตัว หรือปัญหาเรื่องสงครามการค้าอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ
อืม ปัจจัยมันเยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ มันผสมผสมกันทำให้สถานการณ์ตอนนี้มันค่อนข้างแบบว่าเปราะบางค่ะ
แล้วถ้าสมมตินะครับ สมมติว่าราคาน้ำมันมันพุ่งไปถึงระดับนั้นจริง ๆ เนี่ย ผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกโดยรวมจะเป็นยังไงบ้างครับ
เออผลกระทบค่อนข้างน่ากังวลเลยค่ะ ถ้าราคามันพุ่งแรงแล้วก็เร็วอย่างที่ว่าแตะ ร้อยยี่สิบ ถึง ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เนี่ย มันอาจจะไปดันให้อัตราเงินเฟ้อทั่วโลกเร่งตัวขึ้นอีกประมาณ ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้เลยค่ะ
อืมเยอะเหมือนกันนะครับ
ต่างนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะในประเทศพัฒนาแล้วอาจจะต้องเออชะลอการตัดสินใจลดดอกเบี้ยนโยบายออกไปก่อน หรืออาจจะต้องคงดอกเบี้ยสูงๆไว้นานขึ้นอีก เพื่อคุมเงินเฟ้อไม่ให้มันลามไปมากกว่านี้นะคะ
ครับผม เข้าใจเลยครับ
และแน่นอนค่ะ สภาวะแบบนี้ตลาดการเงินโลกผันผวนหนักแน่ ๆ ค่ะ นักลงทุนก็มักจะหนีจากสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้น แล้วก็หันไปหาสินทรัพย์ที่มองว่าปลอดภัยกว่า
เช่น ทองคำพันธบัตรอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ทองคำหรือเงินดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งพอเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นอีก มันก็อาจจะไปกดดันค่าเงินสกุลอื่น ๆ เพิ่มเติมอีก เป็นโดมิโนเลยค่ะ
โอ้โห ฟังดูเป็นผลกระทบแบบลูกโซ่จริง ๆ นะครับ แล้วทั้งหมดนี้พอมามองที่ประเทศไทยเราล่ะครับ ผลกระทบโดยตรงจะเป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับประเทศไทยนะคะ ผลกระทบตามบทวิเคราะห์นี่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็น่ากังวลค่ะ เพราะว่าโครงสร้างเศรษฐกิจไทยเราเนี่ยพึ่งพาการนำเข้าพลังงาน โดยเฉพาะน้ำมันดิบเยอะมากค่ะ
ครับ ทั้งอุตสาหกรรมทั้งขนส่งเลย
ใช่ค่ะ พอราคาน้ำมันโลกมันแพงขึ้น ต้นทุนการผลิตสินค้าบริการต่างๆ ค่าขนส่งก็สูงขึ้นตามเป็นเงาตามตัวเลยค่ะ ผลกระทบที่ชัดที่สุดเลยนะคะ ก็คือภาระค่าครองชีพของประชาชนนี่แหละค่ะ
อันนี้กระทบทุกคนเลย
ค่ะไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมัน ค่าไฟ ค่าเดินทาง แล้วก็ราคาสินค้าต่างๆ ที่ต้องขนส่งเนี่ย มีแนวโน้มจะทยอยแพงขึ้น ซึ่งมันก็จะไปกดดันกำลังซื้อกดดันรายได้ครัวเรือนโดยตรงเลยค่ะ
อืม
นอกจากนี้นะคะ ในภาวะที่น้ำมันแพงเนี่ย ค่าเงินบาทก็มีแนวโน้มจะอ่อนค่าลงได้ด้วย ประกอบกับถ้าดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นตามกลไกตลาดที่เราคุยกันเมื่อกี้นะคะ
ครับ
มันก็จะยิ่งซ้ำเติมต้นทุนการนำเข้า แล้วก็อาจจะไปเพิ่มภาระหนี้ต่างประเทศได้อีก
โอ้โห หลายทางเลยนะครับ
ค่ะ สุดท้ายเลยก็คือภาระที่หนักอึ้งของงบประมาณภาครัฐ ที่อาจจะต้องเข้ามาแทรกแซงอุดหนุนราคาพลังงาน หรือออกมาตรการช่วยค่าครองชีพ
ครับ ซึ่งก็จะไปกระทบงบส่วนอื่น
ถูกต้องค่ะ มันก็หมายถึงการไปเบียดบังงบประมาณที่ควรจะใช้ลงทุนพัฒนาประเทศด้านอื่น ๆ นั่นเองค่ะ
ครับ พอเห็นภาพผลกระทบที่ดูค่อนข้างแรงแล้ว
อือฮึ
บทวิเคราะห์มีข้อเสนอแนะในการรับมือกับความเสี่ยงพวกนี้ยังไงบ้างครับ ทั้งระดับประเทศแล้วก็ส่วนบุคคลเลย
ค่ะ บทวิเคราะห์ก็เสนอแนวทางไว้สำหรับหลาย ๆ ส่วนนะคะสำหรับภาครัฐเนี่ยข้อเสนอแนะแนะหลัก ๆ ก็คือการเร่งลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานสะอาด พลังงานทางเลือกต่าง
พลังงานหมุนเวียนก๊าซธรรมชาติอะไรพวกเนี้ย
ๆ ใช่ค่ะ รวมถึงส่งเสริมเทคโนโลยีที่ช่วยให้ใช้พลังงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อลดการพึ่งพาน้ำมันนำเข้าในระยะยาว ขณะเดียวกันก็ต้องติดตามสถานการณ์พลังงานโลกอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ แล้วก็เตรียมแผนสำรองไว้ด้วย ทั้งมาตรการด้านราคา มาตรการช่วยเหลือประชาชน ถ้าเกิดราคามันพุ่งแรงจริง
ครับ และในส่วนของนักลงทุนล่ะครับ
ๆ อ๋อ นักลงทุนนี่หัวใจสำคัญเลยคือการกระจายความเสี่ยงค่ะ อาจจะพิจารณาแบ่งเงินลงทุนไปสินทรัพย์ปลอดภัย เช่น ทองคำ พันธบัตร หรือถือเงินสดมากขึ้น รอจังหวะ หรืออาจจะมองหาโอกาสในหุ้นบางกลุ่มที่อาจจะได้ประโยชน์นะคะ อย่างกลุ่มพลังงานต้นน้ำ โรงไฟฟ้า หรือโลจิสติก แต่ก็ต้องดูปัจจัยพื้นฐานประกอบดีๆนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกตัวจะได้ประโยชน์
ครับผมต้องพิจารณาดี
ค่ะ ส่วนประชาชนทั่วไปนะคะ สิ่งสำคัญเลยคือการเตรียมความพร้อมด้านการเงิน ควรจะต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินเผื่อค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดฝัน ประมาณสัก หกถึงสิบสอง เดือน
ๆ ครับสำคัญมากครับช่วงแบบนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้พลังงานในชีวิตประจำวันง่ายๆ นี่แหละค่ะ ช่วยลดค่าใช้จ่ายได้ เช่น ประหยัดการใช้รถยนต์ส่วนตัว ใช้ไฟฟ้าอย่างรู้คุณค่า แล้วก็สำหรับผู้ประกอบการนะคะ โดยเฉพาะธุรกิจที่ใช้พลังงานเยอะๆ อาจจะต้องพิจารณาใช้เครื่องมือทางการเงิน เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากราคาพลังงานที่ผันผวน หรือที่เรียกว่า hedging อะค่ะ
ครับผม
สรุปโดยรวมนะคะ คือถ้าวิกฤตพลังงานแบบที่บทวิเคราะห์ว่าไว้เนี่ยมันเกิดขึ้นจริง ผลกระทบมันจะแผ่เป็นวงกว้างมาก ๆ ทั้งเงินเฟ้อค่าครองชีพ นโยบายการเงิน เสถียรภาพเศรษฐกิจโดยรวมเลยค่ะ ซึ่งประเทศไทยเราในฐานะที่นำเข้าพลังงานเยอะ ก็ย่อมได้รับผลกระทบอย่างเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ การเตรียมพร้อมรับมือล่วงหน้า การบริหารความเสี่ยงดีๆ แล้วก็การปรับตัวเนี่ย จึงเป็นกุญแจสำคัญเลยค่ะ ที่จะช่วยบรรเทาผลกระทบลงได้ แล้วก็อาจจะช่วยให้เราผ่านช่วงเวลาที่ท้าทายแบบนี้ไปได้ค่ะ
เป็นภาพที่ชัดเจนมากครับ ขอบคุณมากครับทำให้ต้องกลับมาคิดต่อนะครับว่า เอ๊ะ นอกเหนือจากการเตรียมรับมือผลกระทบเฉพาะหน้าตามข้อเสนอแนะเหล่านี้แล้วเนี่ย ประเทศไทยเราอาจจะต้องทบทวนถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างในระยะยาวกันอย่างจริง ๆ เลยหรือเปล่า เพื่อจะสร้างความมั่นคงทางพลังงานที่มันยั่งยืนจริง ๆ ท่ามกลางความผันผวนของโลกที่เอ่อดูเหมือนว่าจะเกิดขึ้นบ่อยขึ้น แรงขึ้นเรื่อย ๆ ด้วยนะครับ นี่คงเป็นคำถามสำคัญที่เราต้องคบคิดกันต่อไปครับ